ที่น้องจะออกมาแบบนี้
นี่แบบนี้เลย
หนึ่งในแปดหมื่นรายค่ะ
ค่ะ
ครับเว็บไซต์ Daily Mail นะครับเผยคลิปนาทีอัศจรรย์ของชีวิตมนุษย์ที่เราไม่มีโอกาสได้ชมกันได้บ่อยครั้งนักเป็นคลิปของทารกตัวน้อยจากประเทศสเปนที่คลอดออกมาจากครรภ์ของคุณแม่โดยที่ตัวของทารกทั้งตัวยังอยู่ในถุงน้ำคร่ำที่ยังไม่แตกนะครับมองเห็นเจ้าหนูน้อยนอนคุดคู้เคลื่อนตัวเล็กน้อยอยู่ภายข้างในนะครับ
อุ๊ย เฮ้ย ค่ะ เออ
แล้วก็มีสายสะดือที่ทำหน้าที่ส่งออกซิเจนไปเลี้ยงทารกทีมหมอและพยาบาลที่อยู่ในห้องคลอดนะครับพา
เอ้ย
ค่ะ
กันยืนชื่นชมด้วยความอัศจรรย์ใจอย่างมากเฮ้ยขนลุกตาม
ไม่เคยเห็น
เธอดูสิว่าภาพแบบนี้เราจะได้เห็นเมื่อไหร่แล้วเนี่ยคุณหมอประคับประคองอย่างทนุถนอมนะเพราะเขาก็ยังเคลื่อนไหวตอนนี้เขาก็คงยังรับอาหารจากคุณแม่ทางสายสะดืออยู่เห็นป่ะเห็นสายออกมาป่ะ
คือค่ะ ค่ะ
ครับ
นั่นน่ะออกจากท้องแม่นะ
เพราะปกติแล้วตอนที่ส่งสัญญาณว่าจะคลอดเนี่ยถุงน้ำคร่ำแตกแล้วนะ
ครับ
นั่นคือ
ถูก
ครับ
สัญญาณว่าลูกกำลังจะออกมาแล้วแต่นี่คือ
เขาเรียกน้ำเดินน้ำเดินอ่ะ
เออ
เอ
อ๋อศัพท์คำนี้นะ
อ น้ำน้ำของ
อ่
น้ำ
คุณแม่เด
า อ๋
เดิน
ิ
ก็น้ำคร่ำ
อ
นเตรียมจะคลอดเออ
แตกแล้ว
ครับ
มันเหมือนแบบข้างในมันมันปั่นป่วนไปหมดเลยถุงเนี่ย
อืม โอ๊ยแล้วเขาหายใจแล้วก็ขยับตัว
ใช่แล้วถุงเนี่ยมันจะฉีกแล้วน้ำน้ำคร่ำเนี่ยเขาจะถูกระบายออกมาก่อนไง
ครับ
ค่ะ
สำหรับถุงน้ำคร่ำนั้นนะครับจะมีหน้าที่ปกป้องลูกน้อยเมื่ออยู่ในครรภ์ในท้องของคุณแม่นะครับ
อืม
ปรับอุณหภูมิให้เหมาะสมกับทารกโดยหากทารกก็จะคลอดออกมาถุงน้ำคร่ำก็จะแตกมันคือ
ก็ใช่
อืม
การเป็นการส่งสัญญาณบอกให้ทราบว่าเด็กจะออกมาแล้วนะเพราะฉะนั้นใน
เออ
อ๋อ
โอกาสที่เด็กจะคลอดออกมาพร้อมกับถุงน้ำคร่ำนั้นมันมีน้อยมาก
น้อย
จาก
ค่ะ
ที่สุด
รายงานระบุว่ามีเพียงแค่หนึ่งในแปดหมื่นเท่านั้นนะครับที่จะออกมาเป็นแบบนี้
ค่ะ
เออหนู
นะครับว่าจะตั้งชื่อน้องเขาว่าไงดีนะ
นี่เนี่ยแล้วเราเพิ่งรู้นะเขาเขาขดตัวกันได้แบบกลมดิกเลย
โอ้ย
มือนี่จะต้องอยู่ข้างหน้าท่านี่ต้องท่าบังคับเท่านั้นนะเท้าก็จะต้องอยู่เออ
เขาเรียก baby เขาเขาเรียกว่า baby pose
เออนี่ไง
อย่างนี้เลย
แล้วเออ
นี่นะที่ออกมาเป็นเค้กแบบทุกวันนี้ตัวใหญ่ขนาดนี้นะ
แต่ก่อนเป็น
เออ
อ๋อจะกลับเป็นแบบนี้เหรอ
แบบนี้แหละ ตัวแค่นี้แหละ
ก็นี่ไง
โอ
พี่เค้กตอนนั้นน่ะ
รู้หรือยังว่าแม่เจ็บขนาดไหน
้
หรือ
กว่าเราจะเกิดมาได้เนี่ยฮะ
ค่ะ
นี่
อ่ะหนึ่งต่อแปดหมื่นคนบนโลกใบนี้นะครับ
อัศจรรย์น่ะ
อื
จากประเทศสเปนครับ
ม